นะครับเนาะ เพิ่น
ค้ำวัดเนี่ยก็คือหมายความว่าเนี่ย
คณะกรรมการ
ญาติโยมทุกคนนี่แหละ วัดวาที่สร้างขึ้นมาแล้วนี่ต้องมีคนอุปัฏฐากอุปถัมภ์ คือชาวบ้านเราเนี่ยช่วยกันค้ำชูศาสนา รักษาศาสนาไว้ จึงมีที่มาของคำว่าคนค้ำวัด วัดที่สร้างเสร็จแล้วมีคนช่วยดูแลอุปัฏฐากอุปถัมภ์ นี่คือความหมายของคนค้ำวัด
ปีหน้านะครับ
ที่วัดป่าสมณวงศ์นะคะ ก็เป็นวัดที่พระอาจารย์ต้อม ปกติท่านก็อยู่ที่นี่นะคะ แต่ช่วงหลังเนี่ยท่านก็ไปเผยแผ่พุทธศาสนาที่ญี่ปุ่นด้วย และทีนี้พอท่านไปนะ ท่านก็ได้เห็นภาพของความสัมพันธ์ของคนกับวัดที่จะต้องแบบว่าพึ่งพาอาศัยนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ค้ำจุนกันจริงๆ นะคะ เวลาไปอยู่ที่นั่นท่านก็เห็นภาพนี้ชัด ท่านก็เลยเอา wording นี้นะคะ มาใช้กับงานกฐินปีนี้ ให้คนที่ประเทศไทยเราเนี่ยก็ได้ตระหนักในเรื่องนี้ ความหมายก็คือว่าเมื่อมีวัดแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีคนนะคะ ไม่มีพ่อออกแม่ออกเนาะ บ้านเราเนี่ย เข้าไปจังหัน เข้าไปประกอบพิธีกรรมต่างๆ เนี่ย วัดก็อยู่ไม่ได้นะคะ หรือถ้าในชุมชนหนึ่งอะค่ะ ไม่มีวัดนะคะ ผู้คนที่นี่ก็ขาดที่พึ่งพาทางใจนะคะ หรือว่าไม่มีแนวทางในการที่จะดำเนินชีวิตนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ในทางพุทธศาสนาของเราก็มีหลักที่ชัดเจนนะคะ ในการที่จะทำให้เราพ้นจากวัฏสงสารนี้ ดังนั้นทั้งสองเรื่องนะคะ ทั้งเรื่องวัดแล้วก็เรื่องคนเนี่ย เป็นสิ่งที่จะต้องเกื้อหนุนจุนเจือกัน มันก็เลยเป็นที่มาของคนค้ำวัดค่ะ